ค่ะไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีนะคะ แต่ว่ายังได้ฝึกงานจริงลงงานจริงค่ะ
ได้ประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ลอง เรียนสาขานี้สนุกมากค่ะ แบบว่าได้ลงได้ทำงานแบบลงงานจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการรันคิวหรือจัดประชุมเล็กจัดประชุมใหญ่เราก็ได้ทำแล้ว
ข้างล่าง ข้างนอกเนี่ยก็อีกมีอีกหนึ่ง
ค่ะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่เหมือนว่าอยากอยู่ใกล้ๆดาราอะไรอย่างนี้ แนะนำว่าให้เรียนสายนี้ค่ะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังค่ะ
สนุกค่ะ